สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพามาทำข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ข้าวเหนียวมะม่วงจานนี้เราทำเองนะคะ ขั้นตอนแรกก็เริ่มจากนึ่งข้าวเหนียวก่อนเลยค่ะ ข้าวเหนียวนี่เราแช่ทิ้งไว้คืนนึงแล้วนะคะ แล้วเราก็เอามานึ่งนะคะ ห่อผ้าขาวบางไว้ นี่ อันนี้เราก็มากลับค่ะนะ กลับให้เขาสุกทั้งสองด้านด้วยกันนะคะ ระหว่างที่เรารอข้าวเหนียวสุกนะคะ เราก็จะมาทำน้ำกะทิไว้เตรียมมูนข้าวเหนียวนะคะ ก็จะมีกะทิแล้วก็น้ำตาลแล้วก็เกลือป่นนิดหน่อยนะคะ คนตลอดนะคะ เพราะเดี๋ยวเขาจะไหม้ก้นนะคะ ขั้นตอนนี้ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ คนจนพอเขาเดือดนะคะ พอเขาเดือดอ่อนๆหน่อยเดียว พอเขาเดือดแล้วเราก็ปิดแก๊สได้แล้วค่ะ ขั้นตอนนี้ก็จะเตรียมเอาข้าวเหนียวร้อนๆนี่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็คนคนคน ข้าวเหนียวเราเยอะไปหน่อยค่ะ พอกะทิเราก็เลยจะแห้งๆหน่อยนะคะ คนคนคนแล้วเราก็จะแช่หมักทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมากลับข้างเขา พอกลับข้างเขาเสร็จแล้วเราก็จะ เตรียมจัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟกันเลยนะจ๊ะ นี่ขั้นตอนนี้เรา ตักข้าวเหนียวใส่ลงมาแล้วก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟกันเลยนะคะ ข้าวเหนียวมะม่วงของเราก็พร้อมทานแล้วจ้า ทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้เราทำคลิปต่อๆไปนะคะเพื่อนๆ น่ากินไหมคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย